ครับมาดูผลงานตัวป้องกันไฟตกไฟเกินกันนะครับ ปกติตู้เย็นหลังนี้นี่เวลาหม้อแปลงในซอยระเบิดนะครับ แผงวงจรของมันจะเสียหายพังตลอดเลยนะครับ ต้องให้ช่างแกะไปทำให้นะครับ ครั้งละ 800 บาท ก็เลย ลองซื้อตัวนี้มาใส่ดู ครับ Voltage Protector ป้องกันไฟตก ป้องกันไฟเกิน ตัวมัน 300 กว่าบาท แล้วกล่องอีก 40 บาท ก็ประมาณ 400 บาทนะครับ ลงทุนประมาณ 400 บาท ก็ตั้งแต่ติดยังไม่ได้เห็นผลงานสักทีว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ พอดีเมื่อเช้านี่หม้อแปลงในซอยระเบิดครับ ดัง ดังแรงมาก นะครับก็รอให้ไฟมานะครับ พอไฟมาแล้วปรากฏว่าตู้เย็นยังทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ผล ใครมีปัญหาลักษณะนี้ก็ลองติดตั้งดูนะครับ